มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆ มากินก้อยเห็ดขมเด้อนี่ ตากำลังจะก้อยเห็ดขมให้กิน
สิก้อยเห็ดขม เมนูก้อยเห็ดขมนี่
เดี๋ยวซอยผักก่อนเด้อ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งหิว ต้องใจเย็นๆ อยากกินอาหารอร่อย ซอยผักให้มันมุนๆ ก่อน
เมนูก้อยเห็ดขม
โอ้ย เครื่องปรุงก็หลายหลาย น้ำปลาร้า
ใส่หยังแน่
ต้นหอม ต้นหอม ผักชี หอมเปรย์พี่ ซอยแล้วเด้อพี่นี่
ก้อยเห็ดขม ก้อยเห็ดขม
ก้อยเห็ดขมนี่แหละ เขาเอิ้นก้อยเห็ดขม โอ้ ตาแซ่บแท้ หอมผักชีแล้ว ยังบ่ทันแล้วเลย
ก้อยเห็ดขมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินก้อยเห็ดขมนำกันเด้อ กับตายายจ้า
โอ้ย ไปเก็บมื้อวานนี่ มันก็ไปบ่ทันเขา
ตากำลัง
ได้มาหน่อยนึง
ตากำลังจะก้อย กำลังจะปรุงเครื่อง
ได้มาหน่อยเดียวเลยมาก้อยเนี่ย ไปเลี้ยงเขาได้หน่อยนึงอะ
กำลังจะปรุงเครื่องพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
เต็มป่ายูคาเลย
เมนูก้อยเห็ดขม ให้ตาเฮ็ด ให้ตาก้อย เดี๋ยวยายจะรอกิน
แซ่บแซ่บ ยังบ่ทันแล้ว
มาเบิ่งเครื่องปรุงเพิ่นเด้อบาดนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บเว้ยเนาะ ก้อยเห็ดขม ไหนใส่หยังแน่ตา เฮ็ดให้ยายกินแน่ เห็นแต่ว่ากะได้เนาะ
ใส่ยาชูกำลังก่อน
ยาชูกำลังว่าซั่น
ของแซ่บเนาะ ผงนัว
นี่ให้ตาแสดง ยายเป็นผู้กำกับ
พริกผง
อย่าไปใส่หลายเด้อตา เห็ดพริกผงอย่าไปใส่หลายเด้อ
พอบ่
พอ
จักหน่อย
ก้อยเห็ดขม
ข้าวคั่ว
เมนูบ้านๆ เข้าป่าไปหาเห็ดได้น้อยนึงก็มา จิแกงมันก็บ่พอแกง ก็เลย
คั่วบัดทีนี้
ก็เลยเอามาก้อยเอา มันบ่พอแกง มันได้น้อย
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วหลายเติบมันแซ่บเลย ใส่ข้าวคั่วหลายๆ มันสิแซ่บ
โอ้ย หอมแล้ว
ยังบ่ทันแล้วเลย
<laughs>
แซ่บแล้ว
โอ้ย หอมแล้ว หอมแล้ว ก้อยเห็ดขม
นาว
ใส่มะนาวนำติ โอ้ มะนาว บ้านนี้ทำอะไรมีแต่ใหญ่ๆ เนาะ
คนบ้านใหญ่เนาะ มันคนบ้านน้อย
มะนาวก็ลูกใหญ่
คนหน้าใหญ่ <laughs> มะนาวนี่เนาะ
ตาแสดงก่อน ตา ยายเป็นตากล้อง
อ๋อ น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้านำติ
น้ำปลาแดก
ปลาร้านัวๆ ปลาร้าต้มสุกแล้ว ปลาร้าสมัยเดี๋ยวนี้
ปลาร้าปรุงสุก
กินง่าย สมัยเดี๋ยวนี้บ่ต้องไปเอาปลาร้าตอน
บ่ต้องไปใส่หลายปานใดดอกน้ำปลาร้านะ ใส่เพราะแต่คนชอบหลายก็ใส่หลายบ่เป็นหยัง น้ำปลา
อย่าไปใส่หลายเด้อ น้ำปลามันไม่ถูกกันนะ
เดี๋ยวมันสิเค็ม
เห็ดกับน้ำปลามันไม่ถูกกันเด้
เดี๋ยวคนก่อน ให้มันเข้ากันก่อนทีนี้ เห็ด บัดทีนี้ก็ปรุงเครื่อง อันนี้ปรุงชูรส น้ำปลา พริกผง มะนาว น้ำปลาร้า โอ้ หอมกุ๊บ หอมกุ้มเลย
ตากล้อง ฝีมือ <laughs> คันให้ตาเป็นคนถ่ายก็ยึกยึกยักยัก มันเป็นยึกยึกยักยักแล้วกล้อง อันนี้ยายถ่าย พอนิ่งมั่ง ถ้าตาจับกล้อง เอ้ย ยึกยัก ยึกยัก
ตาก็ถ่ายเป็นอย่างเดียวเท่านั้นละ
งึกงึกงักงักแล้วถ้าตาจับกล้อง อันนี้ให้ตาเป็นคนแสดง ยายเป็นตากล้องก่อน
ตาถ่ายเป็นอย่างเดียว
อ้าว เริ่มใส่ผัก
บัดทีนี้ใส่ผักเด้อ บัดทีนี้ปรุงเครื่อง ใส่ผัก เทจวด จวด โลดเนี่ย
ปาดหอมกรุบออกมาเลยบาดนี้
คน
เอ้ย ก้อยเห็ดมันหอมจังซี่วะ
เหี่ยแม่เว้ย
เหี่ยดีกว่าหก
จานมันน้อย หกดีกว่าห้าเลย
ไม่ได้กินก็ย้อนมันหกแหละ โอ้ ตา เอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะตา
แซ่บเอาเนาะ
ดู โอ้ ก้อยเห็ดขม
เบิ่งหน้าตาดู
เป็นตาแซ่บเนาะ เสร็จหรือยังเนี่ย ชิมอ่ะ
น่าจะเสร็จแล้วนะ
ชิมดู ชิมดู แซ่บหรือยัง
<coughs> ชิมก่อนเด้อเนี่ย
อร่อยบ่
อร่อย กินข้าวอีกซะแล้ววะ
นี่ โอ้ย เสร็จแล้วพี่น้อง
แซ่บแล้ววะ
เอา
แซ่บ แซ่บ
กล้องก็ได้
ยังแซ่บเลย
นี่ โอ้โห พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ก้อยเห็ดขม เมนูง่ายๆ เนาะ คันที่แกงมันก็บ่พอแกงเว้ยเนาะ แซ่บบ่ตา
แซ่บนะ
เดี๋ยว ยายสิชิมก่อนบาดนี้ มา พี่น้อง มากินก้อยเห็ดนำกันเด้อมื้อนี้ ตาก้อยเห็ด เบิ่ง ยายสิชิมเบิ่งรสชาติมันเป็นจั่งใด กินกับข้าวบาดนี้ กินข้าวเช้าจ้า กินก่อน เป็นตาแซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินก้อยเห็ด แซ่บ ได้เห็ดมาน้อยหนึ่งเนาะ ยายก็ว่าสิแกงใส่ ว่าสิแกง มันบ่พอแกง เดี๋ยววันหลังไปเก็บเอาใหม่เนาะ <laughs> มากินนำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าหรือยังเนาะเพื่อนๆ มากินเด้อ มื้อนี้แดดออกอย่างแฮงเลย เขาว่าฝนสิตก ซ่างมันเถอะเนาะ มา มากิน อันก้อยเห็ดเพิ่นก็ <laughs> ใส่หอมซอย ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลา ใส่มะนาว แซ่บอยู่เด้ล่ะ ข้าวไปกิน กินข้าวเจ้า แซ่บอย่างนี้เลย <laughs> โดนๆ ได้กินเทื่อนึงนะ โดนๆ ได้กิน ยายกินข้าวเจ้า ยายบ่ได้กินข้าวเหนียวแล้ว แซ่บ แซ่บอีหลีเว้ย ก้อยเห็ดมันสุดยอดเลยเด้อ ใหญ่ๆ โลด นี่ คำใหญ่ๆ โลดบาดนี่ ก้อยเห็ด ก้อยเห็ดขมจ้า แซ่บเด้อ มา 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 แซ่บๆ นำกันเด้อ อ้าว คักกันอีหยังน้อบาดนี้ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้เมนูก้อยเห็ดขมจ้า กินคำใหญ่ๆ โลด มา <laughs> ใหญ่ๆ เบิ่ง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง มาจ้า